สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
น้ำหลากน้ำไหม้นะเด้อจ้าฝนตกเบิ่งเสาเนาะจ้าแม่น้องเจ้านายก็เลยฝนตกเสาแล้วก็ลงมาส่อนเบิ่งนี่แม่น้องเจ้านายถือมาเมื่อกี้นี่ก็เลยตักบาทเดียวนี่ ก็เลยไปห้องพ่อน้องเจ้านายมาเด้อจ้ะแต่เฮาสิเอาวิธีใดเนาะบ่มีตากล้องบัดที่นี่ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันจ้ะทุลักทุเลเนี่ยจักหน่อยเด้อจ้ะเพราะว่าเฮาบ่มีตากล้องเนาะน้องเน็ตบ่ได้ลงมานำมาลุยสองคนก็ได้จ้า
โอ้ยน้ำพัด
<laughs> ลงมาถึงเลยเด้อจ้าเห็นอยู่ปะเนาะ เพราะว่ามันผ่านป่า มาละ เฮ้ยปลายังไม่เข้านี่ปลายังบ่ทันปลายังอยู่ในนี้อยู่ เฮ้ยปลายังอยู่ในนี้อยู่
คิดยังนี่
บ่ขึ้นสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาปลาปลา ปลาเต็มเลย ติดเงาไหมตรงนี้ เดี๋ยวเพื่อนนั่งกันนะ มาพี่มาพี่ขึ้นทางพี่ก็ได้ ได้หลายเนี่ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะเอา หลายอยู่บ่ มาเบิ่งกันจ้า อึ๊บขึ้นกันนะจ้า อึ๊บ อึ๊บ มาเอานั่งกันไหน ขึ้นมา หนึ่งสองสาม เพื่อแม่นักจะนายจะขึ้นมาได้ด้วยนะ โอ้ มาเบิ่ง หลุด เปิดผ้าม่านกั้งดู
อยู่จังใดล่ะเนี่ยประมาณเท่านี้
ผ้าม่านตั้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหนมา
ขึ้นไปด้านบนไม่ได้มา
อ๋อ มาดูปลาเหรอครับ อ๋อชวนพี่เล่มาด้วยเหรอ
ไหนพี่เล่เดินมาเอง พี่เล่เดินมาเองแม่
พี่เล่อย่ากวนลูก ดิ ขอดูปลาหน่อยเอ้า
ไม่ อะไร
นี่พี่ดิพี่นายปลาเขาก็ได้
แม่ถอดเจ็บนำเด้อ
โอ้ยพี่นายสิเก็บเหรอ นี่พึ่งพึ่งพึ่งพนักใจ นี่อยู่พี่กันยังได้นี่
มันเป็นได้สิทธิ์ต้อมหากันอยู่
นี่ ยังไม่ได้ซิก นี่จ้ะ ได้หลายตึกอยู่เด้บาทแรกได้นี่
ถอดเจ็บนำ
เดี๋ยวพ่อเทใส่เลยลูก พี่นายไม่ต้องเก็บนี่จับพี่เล่นี่พี่เล่ชนแขนแม่มากเลย นี่ขาวจั๊วะเลย
แม่ให้ป้อง
บาดเละแหกหมาน ว่าอะไรครับ
น้ำเยอะมาก
ใช่น้ำเยอะมาก ไปโรงเรียนวันนี้ร้องไห้ไหม
แม่ ไม่
สนุกไหม เอาแล้ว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 พ่อเฮ็ดบ่แล้วจักเทื่อเลยเอา หนึ่งตัวแล้ว
เอาทำไมฟิล์ม
เอาให้พ่อใส่ถังเลยลูกเดี๋ยวค่อยไปเลือก
เดี๋ยวพ่อไปใส่ถัง
ข้างบนบ้าน
นั่นเก็บตัว
เก็บตัวที่หล่นนะเร็ว
โป๊ะเลย
เทเลยจ้า เอามาเทเลยจ้า บอกพ่อเร็ว เดี๋ยวค่อยไปเลือกข้างบนจ้า นี่ บาทเละขุนอยู่ข้างหลังก็มีอยู่จังไดคะดิ เอามาใส่เอามาใส่ไป บาทนี้แต่เป็นรุ่นบาทต่อไปเนาะจ้าสีได้หลายคือบาทนี้อยู่บ่เนาะ
แม่ดู
ไม่ได้ดูมันกระโดด เอาออกยังไง มีตัวเดียว มีตัวเดียวได้ตัวเดียวได้จากบาทนี่เอาพ่อน้องจะได้กินไง นี่ตัวใหญ่ นะ บาทต่อไปด้วยจ้า ว้าว ได้ไหม ได้แล้ว เอาไปเลย โอเคนี่ค่ะ หลายครับป้องขาดนี่เดี๋ยวพี่น้อง หูมังไง ปาด เทเลย นี่ หลายขนาดเลย โดดออกกันหลายๆเนาะพี่น้องเจ้านายเนาะ เอาพอทันเลยจ้ะ เอาดีๆเด้อ ข้างแน่เด้อ โดดออกไปแล้วมิกี้นี่ค่ะตัวบักใหญ่ เอาใส่ไปทั้งขี้เหงื่อเลยพ่อน้องเจนายเดี๋ยวเราค่อยไปเลือกข้างบนเนาะ ดูนะ
ตัวใหญ่
มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆเลย ถ้าน้ำเพิ่นบ่แห้งนะเขาสิได้หลายคักได้นี่เนาะ พ่อแม่พี่น้องก็เลยบ่เห็น
นี่
นี่นี่นี่ตรงเพิ่นอยู่นี่นี่เด้นี่เด้โอ้ได้หอยพ่อ
โตเลย
ปล่อยเพิ่นนะจ๊ะนี่ใส่เพิ่นบาดคุณน่ะคุณน่ะบาทเดียวพอเลย คุณรอดป่อง เทออกเลยพ่อน้องเจ้านายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูได้หลายแน่บัดนี้ ข้างใน แต่ทางนี้เทเลยจ้ะ เอาอย่างมาปิดไว้เมื่อกี้นี่เพิ่นโดด โอ้ นี่บาท2 บาทนึงนี่นี่เนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
ต้องลองเอานั่นมาตักเบิ่ง
เอาที่ตักเนาะเอาวิ่งตักเนาะจ้ะ ไปลองเอาวิ่งเนาะบัดนี้เนาะ น้ำกับพูดเนาะ มีบ่
แล้วที่
ปลาอีด จักตัว
สองตัว
สองตัวแปะไปใส่คู่เลยจ้ะ ได้ปลาอีดสองตัวบาทนี้ เพื่อฟังมาเลยพ่อน้องเจนาย เขาคิดว่าปลาสิเพื่อฟัง เพราะว่า เพิ่นสู่น้ำไอ้นี่บ่ไหวเพิ่นสิลีกแคมฝั่งเนาะจ้ะเพิ่นสิค่อยๆไหลไปตามแคมฝั่ง ลองยกเบิ่งดูมีนะ ใส่บาทนี่
นี่
ปลากุ้งตัวบักไงเอากุ้งก็เอาจ้ะเก็บเลย
มุกใส่กันเลย
มุกแต่กันโลดนี่ไป
ปลาอะไรเนี่ยล่ะ ลงมาลง
ไหลลงแล้ว
เออ
ไวแท้ บ่ทันเลยจ้ามีแต่ปลาอีดเด้อจ้ะมันคาบด่าง ต้องเป้ากับกล่องขาดเพิ่นหลายเนาะเพิ่นน้องจุนายเนาะ ปลาอีดลงไปเลยเด้อจ้ะนี่พี่เยอะเยอะเยอะโดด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 พี่อยู่ป่องพี่อันนี้แม่พ่อน้องจุนาย เพิ่นยังลื่นอยู่ เด้เด้เด้
เด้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 
มานี่แน่ นี่อย่างอีบอก
อะไร
ลูกหัวเมื่อกี้นี่อย่างเต็มหัวเลย
โยน
โอ้ เอาออกเลยแน่
มันที่ใส่
เบิ่งลูกเบิ่งนี่ หลายแน่
เต็มเลย
ปลาคือปลาไหลคือปลากี่อ้นเนี่ยบึงปลากี่อ้นที่เต็มหัวนึง เอามาจากไหนอ่ะ เออ โอ้ มันยัง
สาธุ
ได้ โอ้ยเต็มเลย เดี๋ยวขอโตเอาปลาขี้อ้นออกกันด้วยจ้า โว้ อะไรนะ
ไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเลย ฮะ เมื่อกี้พูดอะไรนะ
ไม่ใช่ท่านไง
ไม่ที่เรียกแม่นะ
อ๋อได้ปลาจับจ้วงไหม
อ๋อได้ปลาจับจุ้งไหม เอาถือดูจ้า
ปั๊บเลยจ้า
เยอะไหมจ้า
มันเยอะจ้า
นี่ เอาเปิดดูจ้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำจ้า
แม่
โอ้ เยอะอยู
โอ้ย่ถูก
เอาปิดปิดปิด ปิดปิดได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่
ทำไมอ่ะ
พอน้องเจนายย่างขึ้นมาทีหลังใส่ โอ้ยมีแต่ปลาอีดล้วนๆเลย
ตักทันที ไปอีก
กับปลาซ่อนน้อยเดี๋ยวไปปล่อยใส่โอ่งพ่อน้องเจนายเอ้ใส่โอ่งน้องนายไว้น้องนายเลี้ยงปลาไว้อยู่ พี่นายเกลืออาหารมันไหม เกลือกระปวกใช่ไหมนี่
ใช่
บาทนี้พ่อน้องเจนายตักขึ้นได้หลายแท้บาทตอนกล้องอยู่เป็นยังไงเนาะ
โอ๊ยตุ้งตุ้งตุ้ง
นี่
ตุ้ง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 
พอเลยนี่ จ้านี่เมื่อกี้นะพ่อน้องเจนายลงไปตักแล้วบ่มีเนาะ
แม่
มาเบิ่งกันจ้ะมาใกล้ๆนะแม่พ่อแม่พี่น้องสิเห็นตี นี่ ปลาอีด พอมกพอแกงเลยได้นี่เนาะพ่อน้องเจนายเนาะปลานี่เลยคุณนะ
พอแล้ว
บาทนี่บ่ต้องนับเนาะบาทนี่บ่นับเป็นบาทเนาะตัวนี้ <laughs> ได้ตัวเดียวตัวใหญ่นี่บาทที่สอง นี่ผลงานของเรามีทั้งกุ้งมีทั้งปูมีทั้งปลาคุ้มเลยเด้อจ้านี่เอ้าคลิปนี้กับพออยากพอกินแล้วเด้อจ้าแม่น้องเจ้านายก็สิขอตัวลาเด้อจ้าบัดนี้นี่ พามา ลากแง่งในวันที่น้ำหลากเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะนานๆทีที่จริงน้ำใกล้สิแห้งเลยมาใหม่อีกเลยเดี๋ยวสัก2 มื้อ 3 มื้อเพื่อแกแห้งคือเก่าเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะถ้าฝนมาเติม
แมน
เอานะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ